สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 18 นะคะ เดือนเมษายน 2568 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ด ไม่ใช่สูตร 1 เม็ดเดียวขออภัยนะคะ ชุดสรุปนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมก็ขอบคุณนะคะ ทุกเม้นท์ทุกไลค์ด้วยนะคะ ที่มาติดตามแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้ลงแนวทางไม่ได้ลงให้ 2 วันนะคะ เพราะว่าผลเขาไม่ออกเนาะ ในวันที่ 14 กับวันที่ 13 วันที่ 16 นะคะ ขออภัย ก็วันนี้นะคะมาให้แนวทางนะคะ ในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ของสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 18 ก็ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามแนวทางนะคะ โชคดีปังๆนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ พี่ๆเนาะ ก่อนไปรับชมฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะคะ แล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ได้เด่นที่ 820 นะคะพี่ๆ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องแอดเน้น 2 เน้น 2 ก็จะมี 28 23 23 นะคะ แล้วก็ 8 86 86 นะคะ แล้วก็ 50 นะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะ ก็ขอให้มานะคะ ตัวเน้นนะคะ แล้วก็กันไปที่ 02 02 นะคะ กันไปที่ 02 แล้วก็ 58 นะคะ พี่ๆ ท่านใดชอบก็ตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ 3 ตัววันนี้น้องแอด 082 นะคะ พี่ๆ ก็ขอให้มาในตัวนี้ตัวเจาะนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ขอให้ปังๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ส่วนท่านใดไม่ชอบ 2 นะคะ สามารถเอา 8 กับ 0 นะคะ ไปพิจารณาได้นะคะ วันนี้ขอให้มาก็แล้วกันเนาะ ลาวพัฒนานะคะ ก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณที่พี่ๆสมาชิกนะคะ บางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเสียงดีแล้วก็ดีแล้วนะคะพี่ๆ ช่วงนี้อากาศก็โอเคอยู่นะคะ เหลือแค่อากาศร้อนนะคะ อากาศไม่ค่อยหนาวเนาะ ก็เลยไม่ค่อยเป็นหวัดนะคะพี่ๆ แต่ก่อนช่วงหนึ่งนี่เป็นหวัดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ